นักธุรกิจพันล้านอย่างผมจะลงทุนทำธุรกิจอะไรต้องได้ประโยชน์สูงสุดและมีกำไรสูงสุดเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โอ้ แข็งว่ะ หรือจะเป็นธุรกิจการทำนายอนาคตโดยใช้สถิติเชิงประยุกต์ ลอตเตอรี่พี่ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ เร็วเร็ว ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ หรือจะเป็นธุรกิจทางด้านพลังงาน ถ่านไหมพี่ ถ่านแล้ว 20 แล้ว ถ่านครับ ถ่าน 20 20 ครับผม ถ่านครับ และการติดต่อสื่อสารของผมนั้นจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง และต้องแบตเตอรี่ไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้น power bank นั้นสำคัญมาก ผมจะเลือกซื้อที่ดีมีประสิทธิภาพ ไม่ซื้อของที่มีราคาถูกแต่มีความจุสูงจนเกินไป เมื่อเสียบชาร์จเต็มแล้ว ผมจะถอดสายชาร์จออกทันที ไม่เก็บในที่อุณหภูมิสูง หรือความชื้นสูงจนเกินไป และการเลือกซื้อ power bank ในประเทศไทย ผมจะเลือกซื้อที่มี มอก. เท่านั้น เอ้า ฮัลโหลครับพ่อ อ๋อ เอางัวออกคอกบ่ ได้ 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 แป๊บนึง อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว